ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแมวพามาเบิ่งมะระจีนเนาะ อัปเดตมะระจีน แปลงนี้แปลงอยู่กับกล้วยไข่ เห็นบ่ กล้วยไข่อยู่ทางฝั่งนี้ค่ะ ติดกับนาเพิ่นเนาะ นาเพิ่นก็ปลูกอ้อย อยู่คันนา อยู่พู้น พวกคันนา แล้วก็มีห้องน้ำ มีห้องน้ำ แล้วก็มันจะค่อยมา เฮาค่อยมาปลูกกล้วยเนาะ บ่ได้ติดขันอันหั้นค่ะ ห่างกับจากแดนอยู่ประมาณเกือบ 2 วาค่ะ วันนี้เฮาก็มาปลูกผักไว้กินเนาะ ก็มีกล้วยไข่ มีมะยมชิด มีอะหยังก็ปลูกเป็นคูไว้นี่นะคะ เป็นคันคูไว้นี่เนาะ นี่คันคูไว้ทางนี้ แล้วก็เฮาก็มาปลูกไอ้มะระจีน แปลงนี้มะระจีนเสาไม้ใหญ่เนาะ งามค่ะ ปลูกทีหลังแปลงนั้น จอดกันแล้วเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง มันเป็นหยัง มันพลาดตั้งแต่เทียแรกเนาะ แปลงนั้นมันบ่ได้ปูฟางเนาะ แปลงนี้ปูฟาง เบิ่ง ยังเขียวงามอยู่ กระดกกว่ากันค่ะ อันนี้เฮาติดแมลงไว้ก็พอได้ย้อนอยู่ พามาเบิ่ง บ่ได้มีเวลาอัปเดต ผักชีลาวนี่ถอนไปแล้วค่ะ ได้ประมาณ 300 กว่าโลนะ ผักชีลาว แต่หากบ่ได้ราคาค่ะ โลละ 20 30 เนาะ ก็เลยพอได้ใช้ค่ะ นี่พามาเบิ่ง มาแปลงมะระ บ่ค่อยมีราคา ยายแมวบ่ค่อยเร่งยาเร่งปุ๋ยเนาะ เลยเป็นเชื้อราได้แฮะ โรคกาบใบแห้ง ถ้าสิให้ดีฉีดทุกๆ 4 วันค่ะ แต่ยายแมวประมาณ 5 ถึง 7 วันเนาะฉีด ก็เลยเอาบ่ค่อยอยู่ค่ะ ยอดก็เบิ่ง ยอดแปลงนี้ดีเลยค่ะ ที่จอดกันแล้ว แต่บ่เบิ่ง ไปเบิ่งแปลงนั้นที่ว่ามันพลาดเนาะ เอารักษาทีแรกบ่ได้ ก็เร่งปุ๋ยก็บ่ค่อยขึ้น แปลงนี้เป็นโรคหลายกว่า แล้วก็บ่ค่อยเขียว ดินมันแน่นนะคะ ดินมันแน่น แปลงนี้เสาไม้น้อยอยู่กับต้นมะกอเนาะ แปลงนี้เขาว่าเบิ่ง นี่มันมีอยู่สองแปลง แปลงนี้เสาไม้ใหญ่ แปลงนี้เสาไม้น้อย ค่ะ พามาเบิ่ง มันเป็นโรคค่ะ เป็นโรค สุดนี้บ่ค่อยดีค่ะ เห็นบ่ หนอนก็กิน เห็นบ่จ้ะ ฮอยหนอนกินนะ เห็นบ่ เป็นหูอยู่ในหมอน หนอนบงรังนะกิน เห็นบ่ ขี้มัน เห็นไหม ขี้มัน <laughs> ขี้หนอนนะ เห็นบ่ ขึ้นมากินยามมื้อคืน มื้อเว็นก็ลงไปนอนค่ะ นอนอยู่ในพื้น ในดิน ในหุ่นนะ ในเฟียงเขานั่นแหละ เขาต้องฉีดยาเมื่อคืนเนาะ ตอนนี้หนอนกำลังระบาดค่ะ หนอนกระทู้ ภาษาไทยเนาะ ภาษา <laughs> ท่านเขา หนอนกระทู้ตัวลายๆ อะค่ะ แต่แถวบ้านเอิ้นบงหางเนาะ เพราะว่ามันลักษณะการไข่มันเป็นรัง เป็นก้อนอยู่ค่ะ แตกออกมานี่เป็น 100 โตเลยค่ะ เนาะ ก็เลยหามาเบิ่ง ฉีด ฉีดอันกันเชื้อราบ่ค่อยได้ เฮาก็หมากมันก็บ่ค่อยงามเนาะ อาจสิเก็บได้บ่ถึง 2 เดือนค่ะ แปลงที่ปลูกมะระขี้นกใส่หั่นเก็บได้เกือบพอ 2 เดือนเนาะ ยายแมวรักษาดีค่ะ สิมีสามงานหนึ่งเนาะ อันนี้ไร่สองงานค่ะ เคยรักษาบ่ค่อยได้ค่ะ ฉีดยาบ่ได้เนาะ เบิ่ง อาจสิเก็บได้ประมาณเดือนเดียว <laughs> ก็แปลว่ากำไรเฮาก็บ่ค่อยได้ดอกเนาะ <laughs> อยู่ที่เฮารักษาเนาะ ถ้าเฮารักษาได้ดี เร่งฮอร์โมน เร่งปุ๋ย ก็ได้ดีค่ะ คือยายแมวบอกว่าใส่ปุ๋ยทุก 4 วัน ฉีดยาทุก 4 วันเงี้ย อันนี้ยายแมวก็เก็บไปแล้วเมื่อวานนี้ มื้อแลงนี่ก็สิฉีดยาครับ ปุ๋ยก็สิใส่มื้ออื่นเนาะ เพราะว่าสั่งปุ๋ยมาบ่ทัน ปุ๋ยเบิดพอดี มึง หมากก็เริ่มงามแล้วค่ะ เพราะว่า อ้าว นี่ฮอยหนอนกินอีกแล้ว เห็นบ่เฮีย ยังบ่ได้ฉีดยาค่ะ แปลงนี้เห็นบ่ เห็นหูเนาะ มันกินบ่เนี่ย โอ้ หนอนกิน มื้อคืนมากิน มื้อเว็นก็ลงไปนอนค่ะ ยายแมวสิหาเห็นบ่เนาะ หนอนน่ะ หนอนก็ลงไปแล้วเนาะ ลงไปอยู่ในดินค่ะ เพราะว่ามันฮ้อน มันบ่ค่อยอยู่ อันหนอนชนิดเนี่ย หามาเบิ่งโรคกาบใบแห้ง เห็นบ่วะ ต้องหดน้ำทุกมื้อ แดดออกมาเนี่ยหดน้ำทุกมื้อ เจอฝนก็เป็นโรคเลยค่ะ ถ้าบ่งั้นก็มันก็บ่ดีเนาะ เห็นบ่ ยอดใหม่ก็เริ่มมาดีอยู่ ยายแมวลองเร่งฮอร์โมนเบิ่งเนาะ ยายืดยอดแล้วก็บำรุงต้นบำรุงฮากค่ะ ก็เลยลองเบิ่งว่ามันสิคืนบ่ เดี๋ยวยายแมวสิหาอันมาเบิ่งอีกเนาะ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่ง เบิ่งเรื่อยๆว่ามันสิ สูตรนี้สิได้บ่ <laughs> อันนี้ถ้าบ่ได้ก็บ่ได้กำไรหลายดอกเด้อ ราคาก็บ่ดีค่ะ แปลงนี้เห็นบ่ ยังบ่จอดกันเลยค่ะ จนเก็บมาสามสี่ครั้งแล้วบ่ ยายแมวหามาเบิ่งเนาะ หนอนก็กินครับ เป็นโรค ใบก็เริ่มดีขึ้นมาได้แล้วค่ะ คลิปนี้ก็ขอส่ำนี้เนาะ ถ้าอยากรู้ว่าไหหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใด กดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อ <laughs> สวัสดีค่ะ